ประกาศข่าวดี แม่ต่ายน้องพิพิม สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมา ที่ไม่ว่าจะทำอะไร ช่วงนี้มักจะถูกจับตามองอยู่ตลอด วันนี้เราจะพาไปพบกับข่าวดีของแม่ต่ายกับน้องพิพิมกัน ก่อนอื่นเลย ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจ้า คุณแม่ต่ายชุติมา ได้รับรางวัลแม่ดีเด่น สาขาแม่ดีเด่นแห่งแผ่นดิน และขอแสดงความยินดีกับน้องพิพิม ได้รับรางวัลลูกกตัญญู เรียกได้ว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆเลยทีเดียว และงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณแม่ต่าย และน้องพิพิมกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ยินดีกับคุณแม่ต่ายและน้องพิพิมด้วยนะคะ คู่ควรรางวัลทั้งสองเลยค่ะ เหมาะสมค่ะแม่ต่าย ไม่เพียงแค่ดูแลลูกสาวอย่างเดียว แต่ยังหากิจกรรมพัฒนาทักษะด้วย คู่ควรกับรางวัลทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ